ในวันอาทิตย์นี้ วันนี้สสมากันหมดเลยค่ะสสหญิงนะคะ ขอบพระคุณนะคะอาขอเสียงยืนยันให้นายกยิ่งลักษณ์หน่อยว่าจะเลือกเบอร์อะไรคะ ดังๆค่ะ เบอร์อะไรคะ เบอร์อะไรคะ ยอดเยี่ยมเลยค่ะ
เอาหรือเปล่าครับ เอาไหมครับ เอาต้องเลือกเบอร์อะไรครับ เบอร์อะไรครับ ต้องเบอร์เก้าอย่างเดียว ผมขอพูดเป็นประเด็นสุดท้ายเพราะผมเกรงใจคนอื่นพี่น้องครับผมเป็นชาวดอนเมืองนี่นะ ขณะเดียวกันผมก็เป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทย พี่น้องทราบไหมครับผม
อ่านี่นะฮะเดินผ่านด้านหน้าไปแล้ว พี่น้องที่เคารพครับ ผมอยากจะบอกท่านอย่างนี้ครับ ตอนนี้ไม่มีสิ่งอื่นใดนอกจากความรวย